สวัสดีค่ะตัชนปันเกลี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ แว็บกับเนตรพิรมค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสวนาวัยรุ่นสู่ทีวีดิจิตอลค่ะ
ค่ะ
ซึ่งรายการของเรานั้นจะเป็นรายการที่นำเรื่องราว hot issue หรือว่าประเด็นร้อนประเด็นฮอตสำคัญมาพูดคุยกันค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องราวของทีวีดิจิตอลนะคะโดยตอนนี้นะคะทีมงานภาคสนามของเรานั้นได้ลงพื้นที่ไปเจาะสอบถามประชาชนนะคะว่าเขามีความรู้จักทีวีดิจิตอลกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะเนื่องจากว่าพวกเราอยากให้ทุกคนได้เข้าใจแล้วก็ทราบถึงทีวีดิจิตอลนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราไปติดตามรายงานกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญชนางรัตนสุวรรณค่ะ วันนี้นะคะเป็นรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ เรามาสอบถามน้องๆกันดีกว่าค่ะ น้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับทีวีดิจิตอลที่กำลังจะมาอีก 2 ปีข้างหน้านี้ เราไปถามน้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ผมไม่รู้จักทีวีดิจิตอลเลยครับ ไม่รู้ว่าอยู่ในรูปแบบไหน จะดีกว่าทีวีเดิมหรือไม่
ทีวีดิจิตอลเป็นแบบไหนหนูไม่รู้จักค่ะแล้วไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงกับหนู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาแบบรูปแบบไหน
ทีวีดิจิตอลหนูไม่เคยรู้จักค่ะ
อ๋อทีวีดิจิตอลเหรอครับก็พอรู้จักบ้างนะครับเคยได้ยินจาก ข่าวสารทีวีอะไรประมาณเนี้ยนะครับที่เขาจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะฮะในอนาคตผมไม่
อ๋อไม่รู้จักค่ะทีวีดิจิตอลไม่รู้จัก ทีวีดิจิตอล เคยได้ยินชื่อค่ะแต่ไม่เคยเห็น
ค่ะ ตอนนี้เรากลับไปทางสถานีกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวปัญชนางรัตนสุวรรณรายงานค่ะ
และช่วงนี้ค่ะพบช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรานั่งกันอยู่ 3 คนไม่ต้องแปลกใจค่ะ เรามีแขกรับเชิญตัวน้อยมานั่งอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมเราไปทำความรู้จักกับน้อง กันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวประกายมาศเกิดวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกายค่ะ
ถ้าพูดถึงการนั้นเพิ่งแต่งงานกับฮารุมาหมาดๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ คือตอนนี้เลยได้ยินข่าวมาว่าน้องกายมีความสนใจมากเลยค่ะเกี่ยวกับทีวี ซึ่งพี่ฝนอยากทราบว่าน้องกายเข้าใจหรือว่ามีความรู้หรือยังคะเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลค่ะ
ค่ะสำหรับทีวีดิจิตอลนะคะ เคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยศึกษารายละเอียดเลยค่ะ
และน้องกายทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรานั้นในปัจจุบันเขาใช้ทีวีในระบบอะไรค่ะ
ระบบอนาล็อกค่ะ แต่ว่าหนูไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ปกติทีวีนะคะ มันจะมีช่อง 3 5 7 9 ค่ะ แต่ว่า ทำไมมันไม่มีช่อง 1 ช่อง 2 หรือว่าช่อง 4 ค่ะ
คือพี่ฝนบอกว่า วันนี้ขอชื่นชมน้องกายนิดนึงแล้วกันนะว่า
ค่ะ
มีความรอบรู้มากเลยทีเดียวเกี่ยวกับว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราใช้ระบบแบบอนาล็อกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ถ้าตอบคำถามเกี่ยวกับช่องทำไมไม่มีช่องหนึ่งช่องสองช่องสี่ใช่ปะก็คือประเทศไทยของเราจะมีช่อง3 5 7 9ค่ะส่วนช่องหนึ่งช่องสองช่องสี่ช่องหกซึ่งเป็นช่องที่อยู่ใกล้ๆกันใช่ปะคะถ้าเรามีช่องติดกันจะทำให้ระบบของภาพสัญญาณนั้นจะมีแบบไม่ชัดเจนหรือว่ามีการแย่งสัญญาณกันได้จึงจำเป็นต้องให้มีการ ช่องนั้นต้องห่างกันไปหนึ่งช่องค่ะแต่ว่าหากเรามีแบบระบบอนาล็อกเอ้ยไม่ใช่สิพูดผิดแล้วระบบดิจิตอล
ระบบดิจิตอลนะคะ
ก็จะสามารถทำให้ตอนนี้ระบบของเรามีช่องติดกันได้มีช่องหนึ่งช่องสองสามสี่ช่องห้า
ค่ะโดยในปัจจุบันนั้นนะคะทีวีก็มีเพียงแค่6ช่องเท่านั้นนะคะแต่ว่าในอนาคตนั้นนะคะทีวีดิจิตอลของเราจะมีมากถึง100ช่องกันเลยค่ะน้องกายคุณน้ำฝนคะ
ใช่แล้วค่ะแต่เขาบอกว่าตอนนี้เราอยากทราบนิดหนึ่งว่าน้องกายพอจะมีความเข้าใจไหมคะว่าทีวีของเรานั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมทีวีของเราอยู่ในทุกๆวันค่ะ
ค่ะมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะเหมือนกับว่าเราได้รู้ข่าวสารนะคะผ่านทีวีนะคะถ้าไม่มีทีวีตรงนี้เราอาจจะไม่รับรู้ข่าวสารทั่วถึงก็ว่าได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนอยากให้น้องกายฝากนิดนึงแล้วกันเนาะกับหน่วยงานหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลเลยที่กำลังจะออกมานั้นอยากฝากอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อยากฝากนะคะให้หน่วยงานนะคะให้มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับ ทีวีดิจิตอลนะคะให้มีความรู้มากกว่านี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าทีวีของเรานั้นจะไม่หยุดนิ่งเพียงแค่นี้นะคะเราจะมีการพัฒนากันอย่างไม่หยุดกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้คือเสียงน้อยๆ คำพูดน้อยๆจากเด็กคนหนึ่งนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนค่ะ รับฟังแล้วก็ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลนะคะ และตอนนี้เราต้องขอขอบคุณน้องกายค่ะที่มานั่งเป็นแขกรับเชิญให้เราในวันนี้ค่ะช่วงหน้าค่ะ เรามาคอยติดตามเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลกันอย่างเจาะลึกกันเลยค่ะ และตอนนี้เราต้องขอบคุณแขกรับเชิญตัวน้อยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีฮะวันนี้เราจะมาลองถามความคิดเห็นของเพื่อนๆกันดูว่าเขารู้จักทีวีดิจิตอลกันไหม ไปชมกันเลย พี่รู้จักทีวีดิจิตอลไหมฮะ
ไม่รู้จักครับ
รู้จักทีวีดิจิตอลไหมฮะ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักทีวีดิจิตอลไหมฮะ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
ในเมื่อไม่มีใครรู้จักทีวีดิจิตอลกันเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับทีวีดิจิตอลกันเลยฮะ ทีวีดิจิตอลคือ ระบบการส่งสัญญาณแบบใหม่ที่ใช้ระบบดิจิทัลในการส่งและรับสัญญาณจากเสา ส่งไปยังทีวีตามบ้าน ภาพและเสียงที่ได้จะคมชัดกว่าเดิม และมีช่องให้ดูเพิ่มถึง 48 ช่องนะฮะ
อ๋อ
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 จากประเด็นของทีวีดิจิตอลค่ะ พวกเราสองคนได้ตั้งใจขมักเขม้นมากในการหาข้อมูลเพื่อนำข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
แต่แล้วนะคะต้องมีความน้อยใจทีเดียวเลยค่ะเพราะว่าประชาชนนั้นไม่รู้จักทีวีดิจิตอลกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พวกเราสองคนเลยมีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวมาก เพื่อหาข้อมูลมาค่ะ
ค่ะ
คุณเว็บได้หาข้อมูลอะไรมาบ้างคะเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณน้ำฝนว่าในปัจจุบันนั้นทีวีบ้านเรายังคงใช้ในรูปแบบของอนาล็อกค่ะ
อนาล็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งการแบบอนาล็อกนั้นได้มีการมีทั้งแบบขาวดำเนาะแล้วก็แบบจอสีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งได้มีการใช้แบบจอสีในรุ่นหลังของจอมพลปนั่นเองค่ะ และตอนนี้คุณเว็บรูปแบบของทีวีดิจิตอลของเรานั้นจะเข้ามาในช่วงปีไหนคะ
ในปี 2558 ค่ะ
โอ้
เพียงแค่ 2 ปีเองนะคะ
พร้อมกับ ใช่แล้วพร้อมกับอาเซียนเลยทีเดียวเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
และเขาบอกว่าความเป็นทีวีดิจิตอลนั้นดีกว่าทีวีอนาล็อกอย่างไรบ้างหนึ่งเลยก็คือคุณภาพของเสียงและภาพนั้นคมชัดกว่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะสามารถรองรับบริการมัลติมีเดียใหม่ๆนะคะ
ใช่แล้ว รวมถึงการส่งข้อมูลนั้นก็สามารถส่งข้อมูลได้มากกว่าแบบอนาล็อกเช่นเดียวกันค่ะ
โดยจะใช้ระบบ DVB-T2 นั่นเองค่ะ นั่นก็คือมาตรฐานของอาเซียนนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งบอกว่าฟังคำว่าอาเซียนพับทีวีดิจิตอลพับรู้สึกความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเช่นเดียวกันเนาะ และความสำคัญของทีวีดิจิตอลอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าฟังคือทีวีดิจิตอลนี้สามารถถ่ายทอดได้ทั้งทางแบบดาวเทียมรวมถึงเคเบิลได้ด้วยทีเดียวกันค่ะ
ค่ะ แต่ CTV บ้านเรานั้นก็จะมีช่อง 3 5 7 9 11 นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่คุณน้ำฝนทราบไหมคะว่าทีวีดิจิตอลในอนาคตนั้นจะมีช่อง 1 2 3 4 5 7 8 9 10 ตามลำดับไปเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนนะหากตอนฝนเป็นเด็กเลยก็ได้ จะสงสัยมากว่าทำไมมีช่อง 3 ช่อง 5 แล้วช่อง 1 ช่อง 2 ไปไหนใช่ไหมคะ ช่อง 1 ช่อง 2 คือช่องของสัญญาณนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
เราต้องมีสัญญาณที่ห่างกันค่ะ เนื่องจากว่าหากสัญญาณติดกันนั้น การรับสัญญาณภาพอาจต้องมีการแย่งชิงกันก็เลยทำให้สัญญาณไม่ชัดนั่นเองค่ะจึงทำให้มีการห่างกัน แต่เมื่อทีวีดิจิทัลเข้ามานั้นปัญหานี้หมดไปอย่างแน่นอนค่ะ มีทางเลือกให้เราสามารถรับชมได้อีกหลายช่องทางค่ะคุณเว็บ
ใช่ค่ะ จะมีการรับชมแบบหลากหลายนะคะ
ค่ะ
โดยจะเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนของต่างประเทศด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เหมือนที่เมื่อกี้คุณเว็บบอกว่าประโยชน์ของทีวีดิจิตอลเลยคือมีการทั้งแบบประชาอะไรนะ บริการบ้านแล้วก็ธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
มีทางเลือกหลายทางเลือกคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในรายการดีๆช่องทีวีดีๆค่ะ รวมถึงเป็นโอกาสดีๆให้กับผู้ที่หางานทำหรือว่าหารายได้
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะคะในอนาคตเนี่ยวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์เนี่ยจะบูมมากเลยนะคะในอนาคตแค่เพียง
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
2 ปีข้างหน้าเองค่ะ
อดทนไปเนาะคนตกงานก็อดทนไปนะคะอีก2 ปีค่ะโทรทัศน์ของเราจะมีการพัฒนาไปเช่นเดียวกันค่ะเราฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะว่า เราต้องควรหาข้อมูลเพิ่มเติมกับตัวเองด้วยเนื่องจากว่า เรื่องราวต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากที่เราพูดในวันนี้กับอนาคตนะคะ
ค่ะ เพราะว่าในเรื่องราวของทีวีนะคะจะไม่หยุดนิ่งอย่างแน่นอนค่ะคุณน้ำฝน เราจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดนิ่งค่ะ
ใช่เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เซ็งอีตายนี่ไม่รู้ใส่โทรศัพท์บ้านเราไม่ติดเลยนี่ ปันปลือนี่
เออเซ็งเหมือนกันไม่รู้ทำยังไงดี
หายเจ็บหัวแม่
เอาเป็นอะไรเอ็น
ไม่รู้นี่โทรทัศน์บ้านเราไม่ใช่มีสัญญาณนี่มันสัญญาณไม่ดีเลยนี่เนาะ
อ๋อ ไม่ต้องกลัว ต่อไปทีวีบ้านเราเป็นดิจิตอลหมดแล้ว
ตือลาวดิจิตอลนั้น เราไม่เคยเห็น
ก็ช่องมากกว่าเดิม สัญญาณรบกวนไม่มีนิดเดียว เชื่อแบบนี้เลย
แล้วทำปลือได้แลนี่หาบ้านเรามีแต่จานกระทะทำปลือนี่
ง่ายๆเลยบิวเหอเราแค่ไปซื้อกล่องรับสัญญาณมันมา หรือว่าเรางั้นก็เราเปลี่ยนโทรทัศน์ใหม่กันเลยนี่รับรองว่าชัดเฉวเลยกันตาแฉะเลย ไปเราไปซื้อใหม่กันกันนั้นนะเดี๋ยว ไปน้องไปเร็วไป
บ้านไหล